ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับครับเช่นเดิมนะครับพบกับอ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือเป็น เค ที โอ Academy เก็บความรู้เทคนิคการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้นะครับหรือเป็น hair ฟรีสไตล์จาก point ลายแนวที่อ๊อดคัดหรือการตัดในโซนของซิกด้านจรกรอบลายชายแนวที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของการซอยลักษณะของด้านหูปลายลายชายแนวที่เราไล่หรือการโค้งมนหรือลักษณะของการไล่หรือการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผมปลายลายชายแนวหรือต้องการให้ลักษณะของทรง <coughs> หรือลักษณะของจอดออกมาลักษณะของความเด่นหรือลักษณะของความผิวหวานเสร็จแล้วอ๊อดขยับมาในโซนของซิกด้านหลังหรือลักษณะของหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเคลียกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านจรเรานำพามาเป็น guideline หรือวางกรอบหรือการไล่ลักษณะของความทุยปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดอทชิดหรือการเตะหรือการไล่ลักษณะของปลายผมกรอบลายชายแนวที่เราเน้นหรือการไล่ลักษณะของความทุยเทคนิคการทำงานที่เราคัดหรืองานตัดเพราะได้มีโอกาสนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่อาเกซี่นะครับอาเกซี่ก็คือที่อิตาลีนะครับครูบาอาจารย์เขาสั่งสอนเลยนะครับว่าการคัดหรือการตัดในลักษณะของศีรษะทุย <coughs> ควรจะต้องลักษณะของการเน้นหรือการไล่ลักษณะของโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลังขอบลายชายแนวหรือศีรษะหรือโครงสร้างหรือศีระลายแนวเขาจะได้ออกมาลักษณะของความทุยอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่แนวทางของอาเกซี่หรือเป็นอิตาลีที่เขาได้ครูบาอาจารย์เขาได้สั่งสอนเสร็จแล้วอ๊อดมาไล่หรือเก็บลักษณะของความทุยปลายลายชายแนวที่เราไล่หรือการเก็บลักษณะของการ โค้งมนลักษณะของโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลังกรอบลายชายแนวในลักษณะของโซนของซีกด้านซ้ายที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเกียร์ปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะ หรือแซกลักษณะของขอบผมกรอบลายชายแนวที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของความทุยเสร็จแล้วอ๊อดมาไล่หรือเก็บลักษณะของชายผมหรือลักษณะของปลายผมที่เราต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของความผิวหรือลักษณะของความสวยงามเป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่อ๊อดนำมาแพนหรือแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเลียวสี่ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษานะครับเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับส่วนเข้ามาแล้ว เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงานคัดงานตัดในโซนของซิกด้านทุยที่ออสวางหวีหรือการดึงตั้งฉากในขึงของพีระมิดผู้ไล่ปลายลายชายแนวหรือศีรษะโครงสร้างสีละลายแนวหัวก็จะได้ออกมาลักษณะของความทุยกรอบลายชายแนวที่เราดึงในโซนของตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะเข้ามาโค้งมนหรือมารับลักษณะของโหนกหลังปลายลายชายแนวที่เราโค้งหรือการเดินกรรไกรเพื่อให้ปลายลายชายแนวออกมาลักษณะของความผิวหวานการเก็บหรือการไล่ลักษณะของขอบทรงความหมายก็คือปลายลายชายแนวที่เราเดินกรรไกรหรือดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของขอบผมปลายลายชายแนวที่เราไล่หรือเก็บลักษณะของหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเคียเสร็จแล้วออสมาเก็บในโซนของซีกด้านซ้ายปลายลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของจรผมกรอบลายชายแนวที่เราเก็บหรือการไล่หรือการโค้งหรือการปัดหรือการไล่สะบัดคัดเพื่อให้ปัดลายชายแนวให้ปลายลายชายแนวในโซนของซิกด้านจรให้เขาออกมาลักษณะของความผิวนะครับส่วนการพลิกมือหรือสะบัดคัดหรือการใช้กรรไกรเหลาหรือลักษณะของไล่ปลายผมปลายลายชายแนวของโซนของซิกด้านจรที่ได้ออกมาได้ผิวนะครับส่วนกรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านหน้า ที่เราตัดในกึ่งของมุมม้าเราพลิกมือหรือสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของหลังหูหรือกึ่งลักษณะของคอเกียร์ปลายลายชายแนวลักษณะของโหนกผมที่เราเดินกรรไกรเพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือชายผมเนี่ยออกมาลักษณะของความผิวหรือลักษณะของความหวานจบงานเรามาดึงในโซนของซีกด้านหน้าเข้าหาตัวมงกุฎหรือลักษณะของความ hard ในลักษณะของตัว center อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เป็นเทคนิค <coughs> เป็นการทำงานที่ออสนำแพนหรือแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวสี่ช่องทางนะครับลองศึกษาลองพัฒนาได้ TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับศึกษาพัฒนากันได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพาเทคนิคการทำงานในสายงานของงานคัดหรืองานตัดในของทรงทวิกกี้หรือฟรีสไตล์มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพรหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อี พี ความหมายก็คือ พันแปดร้อย กว่าตอนไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบการแหนงกึ่งของเสริมสวยที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube กดเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้ หรือพัฒนาแนวทางต่างๆ ได้ทางช่อง YouTube อย่าลืมนะครับ มีทั้งผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า และออสยังมีน้องใหม่มาแล้วคือทางช่องเรียว